สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับแม่ หันหน้าเข้ากล้องเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน ข้าวกับตำแตงครับ ให้ดีๆให้ดีๆลูก เอาเอาวางไว้เอาวางไว้อันนี้ของยายยายเอาไว้ข้างล่าง มาค่ะพี่น้องอันบักพี่กันเนี่ยมาโชว์จ้า ตำแตงใส่บักกอก ตำมึกทอด กินนมอิ่มแล้วไหมล่ะ ก็สนใจยาย ก็กินแล้วคืออู้น้ำก่อนยายปะ สิแหละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ นั่งจากห้องเหรอ หนัก หนักน้ำลูกน้ำหลาน อย่างมากด เดี๋ยวว่าอยู่ที่เก่าเนี่ยเออกินอย่างไรลำบาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมทุกแย่กับน้องจะมีด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วกันเนาะ ฝากกดติดตามก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปนะจ้าพี่น้อง เรายื่นอุทธรณ์ได้ กดชวน อันนี้แต่ว่ามือมูคนนึง เพิ่นก็นี่ให้เราล่ะ แก้ให้เราละจ้า ครั้งนี้ต่ำแก้บ่เป็นดอก นี่ มือเพื่อนรู้จักกัน เป็นเพื่อนให้ การต้องประสงค์ออกน้ำแล้วค่ะเนาะปากกาบอก มันก็ ซอยเต็มที่ละ แต่ว่า อยู่ที่วาสนายายต่อมร้องมือ <laughs> เอามีเอามีกับแบบตามนี้อันนี้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแต่เป็นบ้านกับน้องกวิทนี่ด้วยค่ะ ช่องหนึ่งก็บ่ถ้าได้ไปลงคลิปเป็นจ้าช่องยายต่อมกับน้องกวิทก็ได้ ฝากติดตามทั้งสองช่องนี้ด้วยจ้าเด้อ ไปแล้วจ้าพบกันใหม่แล้วค่ะเด้อเดี๋ยวยายต่อมลงจาก กินข้าวเราก็จะไปเยี่ยมบ้านหมู่กันละจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ